จัดอะทีมแข่ง
อ้อนส่ง จี พี เอส มาแล้วนะว่าให้ผมขับเรือไปรับอะรอลุง confirm นะ
มีออนมีแม็กอะแค่นั้นอะ
ไอเวทไม่อยู่ตบนะ
สตินะไอ้สัตว์มึงไม่กูไม่ขอคนติดเก่งนะไอ้เหี้ยมึงอย่าคิดว่าตัวมึงจะฆ่าได้หมดทุกคนนะไอ้สัตว์ชุบเพื่อนด้วย กูไม่ต้องการไฮไลท์อย่างพวกมึงนะกูต้องการชัยชนะไอ้สัตว์จำไว้ด้วย
เดี๋ยวผมไม่มี
เดี๋ยวผมเอาเวทเอาผมเอา
พวกเหี้ย
ป๋าเมื่อไหร่จะมาเล่นแล็กด้วยกันเนี่ยป๋า ป๋า
ไอ้เป็ด
เมื่อไหร่จะมาเล่นรักด้วยกันเนี่ย
มันด่ามึงไม่เยอะ มันบอกเงินแสนหวานเจี๊ยบ
จริงพี่
ป๋าเมื่อไหร่จะมาเล่นแล็กด้วยกันเนี่ย
ครับไม่ไม่ไม่มีการประมาทนะ
เออไม่ประมาท
ไม่ประมาทด้วยเอาจริงตลอด
เห็นเพื่อนล้มพยายามชุบได้ชุบ
ทุกคนนะเพื่อนต้องลุกทุกคนนะ
เฮ้ยกูไม่มีบัตรประกัน
ถ้าเพื่อนนอนอย่าอย่าข้ามเพื่อน
เราเราชุบกันเยอะ
เดินไปก่อนแล้วกัน
ชุบ
ชุบแล้วเรียกเลย
คุยได้อยู่แล้วเว้ย
เวลาชุบอ่ะถ้ามันดิ้นไม่ได้พี่กดคิวพิงรถได้นะเว้ย
ใช่ใช่
เชี่ยกูไม่มีบัตรประกันมีเหรอ
สั่งก็คนล้มอ่ะ ล้มปุ๊บดิ้นตลอดเลยดิ้นตลอดเวลาเลยเผื่อมีใครเห็น
ยิงกูมีบัตรประกัน
ดิ้นอย่างเดียวอ่ะทีเรื่อย
ป๋าเมื่อไหร่จะเล่นแล็กเนี่ย
ลุง
เมื่อไหร่จะเล่นแล็กด้วยกันเนี่ย
ไม่อยากเล่นเลยลุง ยังยังไม่อยากเล่นลุง
โอ้กีวออย่างมันเลยนะ
เหรอ
เออ
เล่นเดี๋ยวกลัวเติมเยอะลุง
ไม่เติมไม่เยอะก็ห้ามใจตัวเองดิ
ไม่ได้ลุงพอมันต้องสุดเลยดิ
เออก็ต้องสุดก็มาดิ
ไม่เอาไม่เอาลุง
legend สองตัวมาเลยเริ่มเลย legend
ยังยังลุง
โอ้อะไรอะรออยู่เนี่ยมองจะเข้าแล้วนะ โหกีวออย่างมันอะผมคนเดียวป๋าเหมือนคนหนึ่งหนึ่งเวทกิวอะ
แก๊งแก๊งเรดบู
จริง ผมเข้าไปอะเมมอะปั๊บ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 แม่งแตกรัวกระจายเลยอะหนึ่งเวทกิวอะ
ลุง
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า
กิวพี่ตูนใช่ป่ะเล่นไนท์เจ็ดตัววิ่งเข้าไปได้ได้บ้านเฉยอะ
อ๋อใช่ลุง
เออ
แต่วอมันสนุกอยู่ลุง
สนุกสนุกต้องมา ต้องมาต้องมาต้องมา
ไอชอ
เดี๋ยวไว้ถ้าเกิดผมอยากเล่นแล้วเดี๋ยวผมไปลุง
ได้ได้
ครับ
ไม่ถ้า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 มองมาผมไม่เล่นมองครับผมเล่นมอง จะไปเล่นมอง ของทำมาให้มองครบๆแล้วล่ะ แต่ขาดรองเท้าไม่มีให้มองค่อยไปรับซื้ออะไรบอกเก้า
แน่งั้นแบบว่าโดนแบบว่าโดนสีขาวปกคลุม
มันนินทาลุงอยู่ไอ้บ๊อบอ่ะมันเหี้ยจริง
นี่ไงมาแล้ว
ทำไม
หมายถึงนินทาอะไรคนในแก๊งเราพี่พอพี่มาคนแม่งคนแม่งมาปึ๊บเลยแต่พอพี่ไปอะมันโดนไม้กางเขนละไม้กางเขนละ
มันก็ต้องมาไม่ไม่เป็นไรถ้ามันไม่มามึงก็จดชื่อไว้ว่ามันใครไม่มา เพราะมันมีคนรอเสียบเยอะตอนเนี้ยไม่ตอนเนี้ยคนตอนเนี้ยคนคนในแก๊งมันรอเสียบแบบเต็มเลย ไหนจะพาก๊อตอีกที่อะไรอีกเยอะแยะ
ลุงครับ
มาแบบเยอะ
ตอนนี้
เอาไงอ่ะรอรอเสียบเยอะจัดอ่ะทีมแข่ง
อ้อนส่ง จี พี เอส มาแล้วนะว่าให้ผมขับเรือไปรับอ่ะรอลุง confirm นะ
เหรอ
ผมจะขับเรือไปรับแล้วนะถ้า confirm เมื่อไหร่เดี๋ยวขับ
ไอออนมันมาเหนือด้วยนี่มันชอบเรือถีบมันจะ
เอาใคร
อยู่กลางทะเล
เอาใครออกก่อนไหม
ใครวะโอ้ยไอตัวนี้มาเหมือนกันเหมือนกัน
เฮ้ยมันมาตลอดมันไม่เคยขาดไอ้ยี่ออนไม่เคยขาด
มาตลอด
มันไม่เคยขาด
ไปซีเอสอ่ะ
เฮ้ยแต่ช่วงนี้มันมีไฟนะพี่มันมีไฟมันทักผมทุกวันเลยตอนตอนบ่ายผมผมโตใช่ไหมผมเล่นกันร้านมันแซวผมตลอด
มีออนมีแม็กอะแค่นั้นอะตอนกลางคืนอะ
โดต้าหรือเปล่า
คนละเกมลุงคนละเกมคนละเกม
มันไม่ขาด
โดนตาไม่ขาด
อ้อนส่งของให้หน่อย
กูบอกให้นะถ้าเป็นเกมยิงหรือเกมอะไรนั้นทำนองเนี้ยไม่เคยหายอ่ะตัวเนี้ยอยู่ตลอด
สู้สุดเลย
สู้สุดจนหลับไปข้างนึง
แต่เรื่องปืนต้องยอมมันแม่งเล่นเก่งทุกเกมจริง
มันมันมันมีดิวลับอยู่นะตัวเนี้ยมันอ่ะมันมันมีดิวลับอยู่ผมไม่ทราบมาลุงดิวลับมัน
ดิวลับ
มันต้อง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 แบกสาวเล่นเกมถ้าสาวตาย
อ้าว
อะไรนะ
เหี้ยเนี่ยเหี้ย
อะไรนะ
แบกสาวมันบอกว่าเดี๋ยวผมมาพี่แบกสาวแป๊บมันบอก
ใช่ใช่
ดิวลับมันดิวลับมันถ้ามันไม่อยู่อ่ะแล้วก็คือมันติดดิวลับ
มันมันก็แบบว่ามีไฟไงพี่แบบต้องแบกอ่ะเข้าใจปะมันก็แบบเมมอะ
ไอออนมันของจริง
มันไปหาเหยื่อ
สายปิ้งย่าง
ไม่ขออาหารดิไอ้เป๊ปสอง
ครับลุงเดี๋ยวอยู่ในรถ
จริงสายปิ้งย่างเซิร์
ลุงเปล่าแล้วนะครับ
สองสี่
หมูทะเลยอ่ะ
มันมาอย่างวะ
แต่มือแต่กูงงมากเลยว่ะมาเอาไงไงจูโฮวะ
อ้าวลุงกินแล้ว
มันแบบ
เอ้ขอขอขอด้วยดิ
มันมันติดธุระทุก
ไม่เดี๋ยวกู
สตอรี่อย่างนี้เลย
เดี๋ยวเอาออกอ่ะเดี๋ยวจะเอาออกอยู่
ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วพี่งัดร้านอ่ะพูดเลยนะผมบอกว่าเออทุกคนแบบถ้าโดนอะไรอ่ะมันต้องมีคนเฝ้าร้านหนึ่งคนเวลาโดนมันจะได้เรียกเพื่อนได้ใช่ไหมพี่อันนี้มันโซโล่มันไปงานคนเดียวเวลา
ว่าติด story อยู่เดี๋ยวมันเอาออกไม่ได้รอจบ story ก่อนเอาออก
ผมงงกับมันชิบหายเลย พอผมบ่นใส่มันปุ๊บแม่งงอม
เดี๋ยวเปลี่ยนเลย
มีมีมี story มัน
พี่บ๊อบ
แต่มัน
บอกแก๊งแต่กูชอบ character
พี่บ๊อบ
แต่กูชอบ
พอพูดว่าเอาออก
character มันดูไอไอโอ
มันไม่ใช่ character ไอ้ควายมันสันดานจริงไอ้เหี้ยอันนั้นน่ะมันสันดานจริงของไอ้จูโฮไอ้เหี้ย
ปวดหัวฟังจัดเลย
เอาไว้
เอาไว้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 
เฮียเป็ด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 
มันน่าจะยิงเปิด
เป็ดเนาะ
ตาม
ลงลงไปลง
เออให้มันยิง
เลยไม่ได้เฮีย
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ชุบเพื่อนเหมือนเดิมอ่ะ
แดงไม่มีพื้นที่เล่นพี่
ไอเป็ดบอกสู้ๆให้ลุงฟังดิเป็ด
อย่าไปเรื่องรถมามา
มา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 
ไม่มี